ข้อหาอะไรที่จะต้องติดคุกเนี่ย
ข้อหาทำผิดไปขโมยของเด็กไง
อ๋อ ก็ติดคุกแล้วแต่ จะขโมยอะไรที่มัน หนักหนาสาหัส
อย่างเช่นเพชรหรืออย่างเช่นเพชรหรือเงินหรืออะไรอ่ะ
มันมี เอาเราไปขโมยเขาเหรอ
เนี่ยจะไม่ได้
แล้วแต่ศาลจะตัดสินนะตำรวจจับส่ง
เข้า
ก็ไปติดคุกก่อนแล้วก็ขึ้นศาลศาลก็ตัดสินคดี
แล้วเขาก็จะแหกคุกยังไงต้องดูที่ security ใช่ไหม
security เหรอ security แปลว่าอะไร
security คือความปลอดภัยไง
เออแล้วความปลอดภัยถ้าเขามีความปลอดภัย security แล้ว แล้วเราจะแหกคุกได้เหรอเขาไม่จับเอาได้เหรอ
เราไม่ใช่โจรเราเป็นคนอยู่บ้านเนี่ยเห็นบ้านเราไหม
อ๋อก็เห็นบ้านน่ะแต่เราไม่ใช่โจรใช่ไหมเราคิดว่าถ้าโจรน่ะถูกจับได้จะแหกคุกยังไงไง
มี security ที่ดีนะ
อืมก็บ้านเรามี
คือความปลอดภัยไง
ก็บ้านเราก็ security ดีๆมากอะรั้วเนี่ยทุกวันน่ะก่อนนอนย่าให้ปิดประตูไม่เห็นมีใครปิดเลยย่าต้องออกมาตรวจสอบทุกวัน ไม่ปิดประตูบ้านไม่ปิดประตูห้องนอนไม่ปิดประตูอะไรสักอย่าง
ปิดในห้องนอนย่าตอนเย็นเราทำชาบูไหม
อ่ะพูดไปอย่างอื่นอีกแล้วตอนเย็นมาซาโบยละ
ก็ถูกอยู่แล้วไง
อืมมากินข้าวยังเพิ่งเสร็จยังไม่ทันอิ่มเลยนะจะชาบูละ
ย่า ชาบูตอนเย็น
มาแล้วตอนเย็นเหรอ
ใช่
อืม มันอร่อยเหรอชาบูนี่ อืม อุ้ยเช็ดลงนะเดี๋ยวเช็ดลงข้างล่างอ่ะหนูถึงมากินน่ะเก็บไปทิ้งเลย หนูมันกินบ้านเรา
ก็ฆ่าไปดิ
ฆ่าก็บาปเหมือนกันนะ เนาะ
มันไม่ไวหัวใช่ไหม
อืม
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าอะไร
มีสี่ขา
หนูมีสี่ขามันแอบมากินอะไรอ่ะมันขี้เต็มบ้านเลย
ป้าไก่
บ้านเราอ่ะ
ไม่ไล่มันออกไปหรอบ้านเราไม่มีรูหนู
ก็เราหลับเราจะไล่มันตอนไหนอ่ะเราหลับอยู่อ่ะงี้หรอ
บ้านเราไม่มีรูหนูหรอก
ไม่สิเนี่ยมันเข้าได้หมดเนี่ยรูหนูน่ะ
บนนั้นเหรอ
อืม
ประตูนี้ก็เข้ามาได้ไหม
ประตูมันก็ไม่เข้ามันจะเข้าแถวนี้ก็ได้มันวิ่งไปทางไหนก็ได้เพราะเราทำห้องครัวโปร่งไง
ทำห้องครัวให้ไม่โปร่งใช่ไหม
อืมโปร่งเพราะหน้าร้อนเราก็จะได้มีลมเข้ามาสบายๆไง
นี่หน้านี้หน้าหนาวเหรอ
ใช่ตอนนี้หน้าหนาวเดี๋ยวมันก็จะหน้าร้อนแล้วล่ะ
หน้าร้อนจะเป็นตอนไหนหน้าร้อนมันจะมีที่ทะเลทรายด้วยนะ
โอ้โหเมืองไทยมีทะเลทรายไหม
ไม่อะอย่างเช่นเมืองเราไม่มีเศรษฐี มีที่นู่น
มี มีที่ไหน
อยู่ตรงนั้นย่าลองไปดูที่คำว่า Earth ดูอ่ะ
อ๋อ Earth แปลว่าอะไรอ่ะ
ก็โลกไง Google
อ๋อโลก
แผนที่ map อะ Google Map อะ
map แผนที่มันเป็นอะไร
Google มันจะมี Earth Earth เนี่ยชื่อ Earth อะ
อ๋อมันจะมี Earth รู้แล้วว่าเป็นแผนที่โลก
ใช่
แล้วมันมีทะเลทรายของประเทศอะไรบ้าง
ประเทศอินโดนีเซีย
โอ้อินโดนีเซียเนี่ยเหรอมี
ใช่
ย่าว่าไม่ใช่มั้งอินโดนีเซียนี่มี
อยากไปลองไปดู
มีภูเขาไฟนะแต่ว่าทะเลทรายจะอยู่ในประเทศแถบไหนอ่ะ
ประเทศแถบไหนเดี๋ยวให้ดูลองเข้าไปตรงนี้อยู่
อ๋อไหน ไหนดูสิ
Google Map อะ
Google Map ว่ามันมีทะเลทรายใช่ไหม
แล้วออกไปออกไป ซูมออกไปเรื่อยๆกว่าจะเจอ
ทะเลทราย อ่า Google Map เนี่ยอ๋อ
นี่ นี่ทะเลทรายนี่
มันอยู่ไหน ข้างในทะเลทราย
นี่นี่นี่
อ๋อแล้ว Google Map เนี่ยนะมันมีทะเลทรายอยู่ประเทศอะไรไหนอ่านสิ
มันมีตัวชื่ออ่ะนิตันเห็น น้ำแข็ง
อ๋อภูเขาน้ำแข็งด้วย มันอยู่ที่ไหนอะ
มันอยู่ขั้วโลกใต้หรือขั้วโลกเหนือ
อ๋อภูเขาน้ำแข็งขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้แล้วก็ทะเลทรายอยู่ไหน
ทะเลทรายก็อยู่ตรง
อยู่แถวแถวไหนทะเลทราย
แถวแถวเนี้ยแหละ
อยู่ประเทศไหนแถวแถวแถวที่มีน้ำมันเยอะ
เฮ้ย ถ้าเกิดเป็นฟ้าฟ้านี่คือตัวเราแหละ
ๆอืมเหรอ
เฮ้ยเชียงใหม่
อ๋อเหรอไหนดูสิไหนดูเชียงใหม่ดูประเทศไทยไหน Earth
เชียงใหม่นี่ไง เชียงใหม่
อ๋อเหรอเชียงใหม่เหรออืม
ถ้าเกิดหมดเขตเชียงใหม่มันจะไปโผล่ที่บ้านลุงตามลำพูนอย่างนั้นเนี่ย
อ๋ออ๋อเหรอไปโผล่ที่บ้านลุงตามแล้วโผล่ไหนอีก
โผล่ลำปางบ้านยายเนี่ยแหละ
อืมอืม ลำปางไปโผล่ไหนอีกโผล่ที่ไหนอีก
เฮ้ย ถ้าเกิดซูมเข้าไปหน่อยมันจะเห็นคำว่าอะ eleven เห็น eleven ด้วย
อีเลเว่นคืออะไร
7 E I I
เซเว่นอีเลเว่น
ก็เซเว่นอีเลเว่นไงลูก
ฮะ
ไม่รู้จักเซเว่นอีเลเว่นหรอ
รู้จัก เซเว่นทำไมมัน E I E
ก็มัน ELE ไงก็ eleven อ่ะภาษาอังกฤษอ่ะ
รู้จัก
เลขเจ็ดแล้วก็เป็น
อืม
eleven อ่ะ
ถ้าเกิดผ่านตรงนี้ปุ๊บมันจะไปโผล่
อืม เอาไว้ตกมา
มันจะไปถึงไหน
พอยัง
ก็ลองหาลำพูนดู
พอยัง
อืม
พอแล้ว
อิ่มยัง
ละ
ลำพูนแล้วไปเจอลำปางบ้านยาย ลำปางแล้วไปเจอจังหวัดอะไรอีก
ถ้าเกิดหมดเขตลำปางมันจะไปโผล่ที่อื่น
แมวนี่กินได้ก็ข้าว เอาข้าวไม่เอา
ตลกดีเนาะ ดูแผนที่ใน Earth แผนที่โลกอ่ะลูก
น่าลองไปหาลำพูนดูดิ
อืม
ลำพูน ลองเช็คดูว่าลำพูนมีตรงไหนอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
มีน่าจะเป็น เอ้ยเอ้ยลองซูมออกดู เฮ้ย
อืม อืม
ลำพูน
อืม
มาถึงก็เจอเฉยเลยอ่ะ
เหรอ
ลำพู
อ
น มาตรงนี้นะ
ืมอืม
แล้วเราจะเห็นลำพูนละ
อืมจะไปบ้านลุงตามเหรอ
เฮ้ย ตอนนั้นเนตันก็ส่ง ตอนนั้นเนตันก็ส่งเก๋ไปบ้านลุงตามนี่
อืม
ซอยนี้มันจะโผล่ไปที่ลำปางไหม
อืมโผล่ไหม
ลำปางแล้วเนตันลองพิมพ์ดู <laughs>
อืม